<coughs> ต่อไปก็จะเรียนอังคุตตรนิกายนะ วันนั้นเราก็มาถึงตอนนี้แหละตอนเกี่ยวกับ
พระเมโย
ไอ้นั้นแหละ เกี่ยวกับอนุสนธินะประโยคอนุสนธิ
ใช่
สักการะ
อนุสนธิ
นมัสการ
ตัทธะโยกอะไรมาโยกตัวข้างหน้ากรรม ไม่ใช่ ตัวกรรมข้างหน้า <laughs>
วันนี้ก็จะต่อจากอนุสนธิ นี่ ตัวนี้ก็เป็น อิธานิเป็นต้นก็เป็นอะไรอปรานุสนธิ
อปรานุสนธิ
ข้างหน้าก็เป็นปุพพานุสนธิไม่ได้เขียนนะแต่เวลาเราเขียนเราเขียนมาเองแหละ พระคาถาพระผู้มีพระภาคทรงแสดงการนอบน้อมและการเลี้ยงดูด้วยบทว่า
นมัสเสยาติ
นมัสเสยะ สักกเรยะ
ยัง
อย่างนี้แล้วบัดนี้ประสงค์จะแสดงสักการะนั้นจึงตรัสพระดำรัสว่า อันเนนะเป็นต้นนี่นะ นี่ตอนนี้เลย <coughs> ในการเขียนประโยคอนุสนธิก็จะเขียนแบบนี้แหละนะ ไม่ว่าใครเขียนก็จะเขียนแบบนี้ก็จับใจความของข้างหน้าข้างหน้าพูดถึงเรื่องอะไรจบไปแล้ว ต่อไปจะพูดถึงเรื่องอะไรก็จับใจความย่อแล้วก็มาเขียน ประกอบด้วย ขึ้นต้นด้วยอิธานิแล้วก็มีพวกทัสเสนโตทัสเสตุงพวกอาหะพวกนี้ มันจะไม่มี เป็นประโยคกรรมก็ได้นะตัวนี้เป็นประโยคกัดนะถ้าเป็นประโยคกรรมพวกใช้วุตตังพวกนี้เข้ามาได้วุตตังเตนาหะพวกนี้เข้ามาได้ ถ้าเป็นประโยคกรรมก็เป็นวุตตังไปตัวนี้เป็นประโยคกัดก็เป็นอาหะนั่นเองมันเป็นได้หมดนะไม่ใช่ว่า จะเป็นเฉพาะประโยคกัตตุวาจกนะ บางคนเข้าใจนึกว่าจะเป็นเฉพาะประโยคกัตตุวาจกนะ ต่อไปไปเรื่องต่อไปตัวนี้จะมาถึงเรื่องนี้เลยนะมาเรื่องเหตุด้วยเลยนะตัวนั้นเรื่องที่ผมอ่านมาแล้ว นิทานสูตร ตีนิมานิภิกขเว
อี
นิทานานิกัมมานังสมุทายายะ
กตา
กตมานิตินิโลโภนิทานังกัมมานังสมุทายายะ โทโสนิทานังกัมมานังสมุทายายะ
โม
โมโหนิทานังกัมมานังสมุทายายะ เดี๋ยวก่อนภิกษุทั้งหลาย เหตุ
เหตุ
สามอย่างเหล่านี้
อย่างนี้
นี้
เพื่อความเกิดขึ้นแห่งกรรมทั้งหลาย
หลาย
การทั้งหลาย
กัมมานังเนี่ยนะสมุทายะย่อมมีเพื่อความ อัตถิก็ได้แล้วอัตถิก็ได้อัตถิย่อมมีสมุทายะเพื่อความเกิดขึ้น
กรรม
กัมมานังแห่งกรรมทั้งหลาย กัตมานิตินี้ แล้วก็ยกเหตุทั้งหลายสาม กัตมานิเป็นไฉนหรือว่ากัตมานิคืออะไรบ้าง นะ กตมานี้ตัวนี้ก็ลงโยแปลงโยเป็นนี้ เพราะมันเป็นวิเศษณะของนิทานานี้นี่แหละ นิทานานี้ก็เป็นอาการันอาการันในพงศกลิงก็ต้องลงโยแปลงโยเป็นนี้แล้วก็ทีก็อาเป็นอาก็เป็น
กรรมัน
นิทานานี้อันว่าเหตุทั้งหลายนะ
ทาน อันเป็นเหตุทั้งหลาย
ตัวนี้ตีนี้ก็ สามก็ตัวนี้เลย
ตี
แปลงโยกับไอ้นั้นเป็น ติกับเป็นตินี้
แปลงตีเป็นตีนี้
แปลงติกับโยเป็นตินี้
แปลงตีโยตีกับโยเป็นตีนี้
แต่ก็เป็นถ้าเราใส่ตัวประธานมาคือนี้นิทานานี้อันว่าเหตุทั้งหลายสาม นี้แล้วก็กตมานี้เป็นไฉนหรือว่ากตมานี้คืออะไรบ้าง ตอนนี้ถ้าเราแปลว่ากตมานี้คืออะไรบ้าง ก็เป็นประโยคลิงคถาไป กตมานี้อะไรบ้างจริงๆมันเป็นประโยคคำถามนะถามว่าในปุจฉาถ้าขึ้นจริงๆเราต้องขึ้นปุจฉานว่าคำถามสิยาพึงมีตีว่า แล้วก็ตีนี้นิทานานี้อันว่าเหตุทั้งหลายสามกตมานี้คืออะไร อันนี้แค่นี้แหละเป็นแบบนี้ แล้วก็คำตอบ วิสัชนาอันว่าคำตอบสิยาพึงมีตีว่าแล้วก็เข้ามานี่ ถ้าแบบนี้ นี่ โลโภนิทานังกัมมานังสมุทายะนี่ <coughs> สมุทยายะ
วุฒยายะ
ตัวนี้ตัวประธานมันมีกี่ตัวนี้
โอ้ประธานมีตัวเดียวครับ
ตัวที่ลงสิปฐมาวิภัตติมีกี่ตัวโลโภนิทานัง
มีตัวเดียว
นิทานังเหรอ
โลโภ
มีสองตัวโลโภกับนิทานัง
นิทานังอ่ะ
ไหนนิทานัง
โลโภกับนิทานัง
อ้าว แล้วมันเป็นอันนั้นเป็นปูลิงกับนปูสักลิงรวมกันเหรอเนี่ย
พงลิง ได้กับเพื่อนกันได้เหมือนท่านนี่แหละ <laughs> เพื่อนกันได้ <laughs> บางทีถ้ากันเป็นเพื่อนกับบันดาได้ <laughs> วัดใดมีบันดา <laughs> หรือเป็นไม่ได้
อยู่ด้วยกันได้
อยู่ด้วยกันได้ป่ะ
อยู่ด้วยกันได้
ได้มันจะไม่ได้
เอาแปล โลภะว่าความโลภนิทานังเหตุแห่งความโลภเฮ้ย
เป็น
อะไร
นิทาน เป็นเหตุ
ตัวนี้เราก็แปลว่าคือไปเนาะ
อ๋อ
นิทานังอำนาจเหตุโลโภคือความโลภแบบนี้แปลไขไปเนาะเหตุคือความโลภไปมันเป็นปรมาวิภัตติเหมือนกัน นิทานังอันว่าเหตุ
เหตุ
โลโภคือความโลภ
โลภคือความโลภสมุทายะ
อัตถิมีอยู่ใครเข้ามา
อาทิมีอยู่
อัตถิมีอยู่สมุททายะเพื่อความเกิดขึ้น
พุทธทายะ เพื่อความเกิดขึ้น
กัมมานังแห่งกรรมทั้งหลาย
กามานังแห่งกรรมทั้งหลาย
นั่นแหละที่เหลือก็เหมือนกันโทโสนิทานังอันว่าเหตุ
โทโส นิทานาวเหตุโทโสคือโทษ
โทโสคือโทสะ โทสะโทสะ
จะ โทโสอันว่า
ที่มีอยู่แล้วก็
เป็นคือโทสะ
สมุทัทายะเพื่อความเกิดขึ้น
เพื่อความเกิดขึ้นกรรมานางแห่งกรรมทั้งหลาย
กัมมานังแห่งกรรมทั้งหลาย นิทานัง
นิทานังอันว่าเหตุโมโหคือโมหะ
อัตถิ
โหติย่อมเป็น
อิติอัตถิใช่ไหม
อัตถิมีอยู่
และ
สมุทัยะเพื่อ
สมุท
ความเกิดขึ้น
ยายะสมุทยายะ
สมุทัยายะเพื่อความเกิดขึ้นกรรมานังแห่งกรรมทั้งหลาย
นี่ นะ เหตุ ถ้าเราแปลเป็นวิกติกตาก็ได้แปลเป็นวิเศษณะก็ได้แปลว่าคือเลยได้นะง่ายๆเหตุคือความโลภเนี่ยมันจะชัดเจนนะ
เป็นเหตุ
ครับชัดเจนชัดมาก
ตามศัพท์แรก
หรือว่าเราจะแปลอย่างหนึ่งโลภนว่าความโลภนิทานังเป็นเหตุก็ได้
โลภ
<coughs> แล้วก็สมุทัยายะเพื่อความเกิดขึ้น
ก็มา
กัมมนังแห่งกรรมทั้งหลายโหติย่อมเป็นแบบนั้นก็ได้
โหติย่อมเป็น เอ้ย ดีขึ้นยันดีขึ้น
เอาตามความปรารถนา
<laughs> ผมแปลว่าเขาเท่าไหร่เนี่ยเอออย่างนี้ค่อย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 ดูเดือดค่อยค่อยโอเคหน่อยจัง
ตามความปรารถนา
ตามความมา เอาที่ชอบเนี่ย
เอาตามความที่ชอบ ไปดูดิ <laughs> ดูอรรถกถาบ้างดูกถามันท่านจะว่าไงบ้าง นี่
นิทานะสุตตวนา
นิทานานี้เนี่ยวิธีการอธิบายเนี่ยต้องใช้ทีศัพท์
ครับ
มาประกอบที่บทตั้ง
ครับ
แล้วก็ไขออกไป
หายออกไป
ตัวบทตั้งเป็นวิภัตติไหนนิทานานี้เป็นวิภัตติไหนลงวิภัตติอะไร
นิทานานี้ไปโยวิพัฒน์
ตัวนี้ก็ต้อง
ก็ต้องโยเป็นโยวิพัฒน์เหมือนกันแต่ว่าเป็นโยวิพัฒน์
การณานี้
กรณีนี้เป็นโยวิพัฒน์เหมือนกัน
ตัวนี้ถ้าบทตั้งเป็นปัทมาบทขยายก็ต้องเป็นปัทมาอิติตัวนี้ให้แปลว่าชื่อว่าแปลเข้าเอาแปล
เป็นมา ขอโชว์เลยนะครับอาจารย์
โจเลย
อันนี้แปลเข้าหรือแปลออกยัง
แปลเข้าดิ
แป
แปลเข้าอย่างเดียวตัวนี้แปลเข้าอย่างเดียว
ลเข้าอย่างเดียวอ๋อกรณานี้
อ่านว่าเหตุทั้งหลาย
อันว่าเหตุทั้งหลาย
นิทานานีติ
จตุเถนิทานานีติชื่อว่า
เหตุ
เหตุทั้งหลายสี่
ไม่สีจะเป็นสีอะไร
อาจตุเถไงเนี่ย
ที่ว่าอะไรจุดเท
จตุเถอะไร
จตุเถในสี่เหรอ
จตุเถนั้นมันเป็นปุรณสังขยาแล้วแปลว่า ในสูตรที่สี่
ในสูตรที่สี่ว้าย
เกี่ยวอะไร
มันเดี๋ยวกรณานี้อันว่า
นี่ ไม่เห็นนะข้างบนต้องเขียนเลขสี่ไว้อยู่นี่
เดี๋ยวกรณานี้อันว่าเหตุทั้งหลายอิติชื่อว่า นิทานานี้อันว่าเหตุทั้งหลาย สุตีในสูตรจตุ
งั้นตอนนี้ไม่ต้องไปแปลมันหรอกไม่ต้องไปแปลมัน
เถ ที่สี่ ไม่ต้องไปโอ้โห
ทิ้งละไว้ ไม่ยาก เอาแต่เฉพาะตัวนี้แต่ว่าตัวนี้
อ๋อ
แปล
กรณานี้อันว่าเหตุทั้งหลายอิติคือ
นิทานา
ไม่ใช่คือ นิทานานีติ
นิทานา
นิทานานีติ
ชื่อว่า
ชื่อว่า
นิทาน
นิทานะ นิทา
เหตุทั้งหลาย
อันว่าเหตุทั้งหลาย
คือในกรณีที่บทตั้งมันเป็นปฐมาวิภัตติใช่ไหม
ครับ
ที่เราแปลว่าอันว่านะเวลาบท ขยายเข้ามาท่านอรรถกถาฎีกาขยายออกมาเนี่ยท่านใช้อิติศัพท์แบบนี้ อิติศัพท์ตัวนี้เราต้องแปลว่าชื่อว่าให้เราแปลเข้า
แปลเข้าชื่อว่า
แปลว่าชื่อว่า
แปลออกชื่อแปลออกแปลว่า
แปลออกไม่ได้แปลเข้าอย่างเดียว ตัวนี้ต้องแปลเข้าอย่างเดียว แปลออกนอกจากถ้าเราแปลออกเราแปลนั่นแปลโดยอรรถนั้นได้นะแปลโดยอรรถก็บทว่านิทานานี้ได้แก่เหตุอย่างเงี้ย
อ๋อ
ถ้าเราแปลตามโดยพยัญชนะเนี่ยเราก็ต้องแปลเข้าอิติศัพท์ตัวนี้มันเป็นนามโชตกะนะทำไว้
ครับ
มันมีกรณีอย่างเดียวคือว่าในกรณีที่ว่าบทตั้งเป็นปฐมาที่เราแปลว่าอันว่านะ
ครับ
ตัวนี้เราแปลว่าอันว่าไงนี่
ครับ
นิทานานี้อันว่าเหตุทั้งหลาย
ครับ
แล้วก็ตีนี้สามอิมานิเหล่านี้เงี้ย อัตถิย่อมมีเพื่อความเกิดขึ้นแห่งกรรมทั้งหลายนี่ แต่นั้นเวลาท่านขายไปแล้วบทตัวเนี้ย ท่านใช้อิติศัพท์เข้ามา อิติศัพท์ตัวนี้เราต้องแปลว่าชื่อว่านั่นแหละ
ชื่อว่า
เราแปลเข้าตัวนี้ตัวบทไขของท่านคือ นิทานะนี้ท่านก็ขยายเป็นการณะนะการณะแปลว่าเหตุมันจะชัดกว่าบางทีนิทานะบางทีท่านอาจจะเข้าใจผิดท่านจะไปแปลแบบเล่นๆไปแปลเป็นนิทานอย่างเงี้ย
ใช้การนะเนี่ยเติมเข้าไป <laughs> ไม่เหลือไม่เหลืออาจารย์
ชื่อว่านิทานนี่
เหตุอันยาวนาน
จะไปแปลทับศัพท์อะไรนิทาน
เหตุใกล้เหตุไกลเหตุ
นี่การณานี้อันว่าเหตุทั้งหลาย
ทั้งหลาย
นิทานานีติชื่อว่าเหตุทั้งหลาย
อิติ นิทานาทีชื่อว่า เหตุทั้งหลาย
อันนี้ต้องลงอันว่าไหมครับอาจารย์ตัวหลังเนี่ย
ก็ชื่อว่าอันว่านะชื่อว่าอันว่าเหตุทั้งหลาย
ทั้งคู่เท่ากันเลย
อันว่านิทาน
เหมือนกันนั่นแหละ
เหมือนกันนะ อันว่าเหตุทั้งหลายชื่อว่าอันว่านิทาน
ถ้าเราแปลให้มันต่างกันออกไปนั้นก็ได้แปลทับศัพท์ก็ได้ชื่อว่านิทานะก็ได้
ชื่อว่า
ต่อไปอีกบทหนึ่งที่ท่านไขก็คือท่านจะอธิบายคำนี้กัมมานังเนี่ย
กามานาง
ครับ
เป็น
เขาก็ใช้อิติศัพท์เหมือนกันแต่อิติศัพท์เป็นแบบนี้
ฉัตถี
มันเป็นฉัตถีเนี่ยเราไม่ต้องอย่าไปแปลคำว่าชื่อว่านะอิติศัพท์ตัวนี้
อ่า
ตัวนี้เราต้องใช้คำว่าปัทัสสะแห่งบทนะมันตัวนี้มันมีบทเดียวกัมมานังบทเดียวเราก็ใช้หลังอิติศัพท์เราก็ใช้ปัทัสสะเข้ามา
ปัทสะ
แล้วก็หลังตัวนี้ไอ้กัมมานังนี่ท่านไขว่าท่านเพิ่มอะไรเข้ามา
วัตตคามิ
วัตตคามิ
วัตตคา
วัตตคามิกัมมานังนะ
มานัง
ว่ากรรมที่นำไปสู่การเวียนว่ายตายเกิดนะ นี่วัตตะคือการเวียนว่ายตายเกิด
ความเป็นไป
กรรมที่นี้หมายถึงกรรมที่ทำให้
กามิคือกรรมที่ นำไปสู่การเวียนว่ายตายเกิดนั่นแหละ
อยู่ในวัฏฏะ
การที่นำไป สู่การเป็นไป
กรรมที่นำไปสู่วัฏฏะวัฏฏะก็คือการเวียนว่ายตายเกิดนั่นแหละ นี่กรรมมันก็มีหลายอย่างนะแต่นี้นี่ในกรรมตัวนี้ท่านบอกกรรมที่นำไปสู่วัฏฏะสงสารกรรมที่นำออกจากวัฏฏะสงสารก็มีนะกรรมที่จาก
ครับ
อย่างเช่น
ศีลสมาธิปัญญา
ทำบุญทำทานอย่างเงี้ยรักษาศีลรักษาอะไรก็จะมีวิปัสสนาต่อก็ให้พ้นจาก การเวียนว่ายตายเกิดเรียกว่าวิวัฏฏะถ้าเป็นแบบนั้นท่านต้องใช้วิวัฏฏะ
อืม
คามิกัมมานัง
ครับวิวัตตะ
ต่อไปจะเป็นวิวัฏฏะนะต่อไปนี้ตัวนี้มันเป็น
แสดงว่า มีกรรมที่
ตัวนี้เป็นฝ่ายที่ไม่ดีอยู่นะฝ่ายที่ไม่ดี นี่เตรียมความโลภไง
ครับ
นั่นแหละ
โอนิทานังกำลังสมุทยายะ
แต่ตัวนี้เวลาเราแปลเราก็ต้องแปลว่าเราต้องใส่อิติศัพท์เข้ามานะอิติอัตโธเข้ามานะหลังตัวนี้หลังนี้
อ่านว่า
อิติอโถ
อ่านว่า
ลองแปลดู อัตโธอันว่าอาอิติว่า
อาโถอันว่า
ว่า
อธิบายอิติว่า
แห่ง
แห่งกรรม
ธรรม
อันเป็นไปในวัฏฏะ
อั นนำไปสู่วัฏฏะ
อันนำไปสู่วัฏฏะ
นำไปสู่วัฏฏะ
ทั้งหลาย
ทั้งหลาย
แล้วก็ปทัสสะ
ปทัสสะแห่งบท
แห่งบทว่า
อิติว่ากัมมัง ชื่อ
ต้องยกแบบนี้กัมมานันติปทัสสะ
กัมมานันติปทัสสะแห่งบทว่า
แห่งบทว่า กัมมานัง
กัมมานังดังนี้
ดังนี้ดังนี้ดังนี้สองครั้งนะ
ดังนี้
ดังนี้ที่ตรงนี้กัมมานันติตรงนี้หนึ่งแล้วก็ดังนี้ที่เราเพิ่มเข้ามานี่
ครับ
หลังตัวนี้ อิติอัตโธนี่เราใส่เข้ามา
โอ้ครับขอโอกาสเขา
ไม่มีก็ต้องใส่เข้ามา
จำขอโอกาสเขาจำแปลโดยอาจารย์ อิติ
แปลได้แปลได้อาจก็ไม่ยากไง แปลว่าคำว่าบทว่ากัมมานังได้แก่
แก่
กรรมที่นำไปสู่วัฏสงสาร
นำไปสู่วัฏฏะ
แค่นั้นเลย
บทว่ากรรมนังได้แก่วัฏคามณี
นะได้แก่กรรมที่นำไปสู่วัฏฏะ
นี่กับ นำไปแต่วัฏฏะ
แค่นั้นเลยจบแล้ว
เนี่ยคือจบแล้วเรียกไขออกนะอาจารย์
แปลได้อาจก็แปลแบบนั้น
แต่ว่าแล้วถ้าเขาบทข้างหน้าล่ะอาจารย์เหมือนกันไหม
ฮะ
นิทานานี้
ก็ได้แปลเหมือนกันนะบทว่านิทานนี้ได้แก่
บทว่านิทานานี้คือการกระทำ
เหตุ
ได้แก่เหตุ
ไม่ใช่การกระทำนั้นแต่นี้แปลว่าเหตุนะการณานี้
อ๋อได้เหตุ ครับ
ถ้ากระทำนี้เรียกว่าการณานี้มันต่างกันที่ไม่มีสระอานะ
อันนี้กา
ตัวนี้เป็นกา
ครับ
ถ้าเป็นแปลว่ากระทำมันเป็นการณานี้ตัวนี้แปลว่าการณานี้แปลว่าเหตุ
อ๋อถ้าคีคัสเนี่ยแปลว่าเหตุนะ
นิดหน่อย ถ้ามีเสียงยาวก็เป็นแปลว่าเหตุถ้ามีเสียงสั้นแปลว่าการกระทำตัวนี้มีเสียงยาวแปลว่าได้แก่เหตุ
การกระทำ ยาวเหตุสั้นกระทำโอ้ยจวดจวดจัด
สั้นทำยาวเหตุ
น่าจะงง สั้น
ต่อไปตัวนี้ ดูตัวนี้
สั้นทำยาวเหตุ
ยาวเลย
โลโภทั้งขยายว่าอะไร
โลโพท่านขยายว่า
ลุพนะปลุพนะสภาโวโลโภ
ไอลุพนะปะลุพนะสภาโวโลโป
วัต
โอโลโพ
คามิกัมมัง
แล้วก็
คือสภาวะ
กัมมังขยายว่าอะไร
วัตคามิกัมมานัง
แล้วก็นิทานังขยายว่า
ขยายเป็นการนังปัจจโย
นี่
การนัง
การนังและ
แล้วก็ปัจจโยสองตัวเลยเนาะ
นะ
นี่
สมุทยายะ
สมุทยายะไขว่า
เป็นปินดะ
สมุทยายะแล้วก็ไขว่า
เป็น
ดะ
ปินดากรณัฏฐายะ
ปิณฑกรณัตถายะเพื่อการกระทำซึ่งการรวบรวมเนาะ
เพื่อ การทำ
การรวบรวมซึ่งการ
ปินทะแปลว่ารวบรวมนั่นแหละ
ไม่ได้บาทนะ
ทำเป็นก้อนๆ
เพื่อการกระทำซึ่งการรวบรวมซึ่งกรรมนั่นแหละ เพื่อความเกิดขึ้นเราก็ขายมานะสมุทายะเพื่อความเกิดขึ้นคือขายมาเพื่อการกระทำซึ่งการรวบรวม
เพื่อการรวบรวม
ซึ่งกรรมทั้งหลายซึ่งกรรมที่นำไปสู่วัฏฏะ
ซึ่งกรรม ที่นำไปสู่วัฏฏะ
ทั้งหลาย
ทั้งหลาย
ตัวนี้แปลงฉัตรถีเป็นกรรมะไปนะ แล้วก็นิทานัง
เป็นเหตุ
เป็น
เป็นเหตุคือ
เหตุคือเป็น
เป็นนิทานคือเป็นเหตุ
เหตุ
เป็นปัจจัย
ตอนนี้เราต้องแปลให้มันอันนั้นกันเนาะ
แตกต่างกันแตกต่างกัน
เราแปลทับศัพท์ก็ได้นิทานังเป็นนิทาน
เป็นนิทาน
เป็นคือ
กรณังเป็นคือเป็นเหตุ
การนังเป็นเหตุ คือนะใครมาการนังคือเป็นเหตุ
คือเป็น
กรณังคือเป็นเหตุ
แล้วก็ได้แก่เป็นปัจจัย
ตัวนี้ต้อง ได้แก่เป็นปัจจัย
หรือว่านี่เขามีอัตโถอย่างนี้อิเดียโตอธิบายว่า
เป็นปัจจัย
เป็นปัจจัย
เรียกว่าเป็นปัจจัย
ตัวนี้เป็นการอธิบายเฉยๆหรอกเป็นคำอธิบาย
ปัจจัย
ฉะนั้น ลิงนี่ต่างกันได้นะแต่ว่าวิภัตตินี่ตรงกันนะอย่างเช่นนิทานังการนังเนี่ยตัวนี้เขานิทานังเป็นนปุงใช่ไหมการนังก็เป็นนปุงนี้ตรงแต่ว่าปัจจโยนี่
เป็นจัดเป็น
ปุริสะ
เป็นปุงลิงแล้ว ลิงจะไม่ต่างลิงของใครของมันนะแต่วิภัตตินี่ต้องตรงกันวิภัตติก็ต้องเป็นปัทมาอย่างนี้ปัจจโยก็ลงสิ
ครับ
การนังลงสินั้นสิ่งที่สำคัญที่สุดในการไขนี่ก็คือ วิภัตติต้องตรงลิงก็ลิงใครลิงมัน นะ
ลิงใครลิงมันก็ตรง
วิภัตติต้องตรงปัทมาก็ต้องเป็นปัทมาทุติยาก็ต้องเป็นทุติยาด้วยกัน ต้องตรงกัน นี่อย่างเช่นตัวนี้ นิทานังก็เป็นปัทมาการนังก็เป็นปัทมาปัจจโยที่ไขไปก็เป็นปัทมาแต่ลิงคนละลิง
ครับ
ตัวนี้ท่านขายแบบรวมไปเลยนะท่านไม่ยกมาทีละบทนะท่านขายแบบ 3-4 บทรวมทีเดียวเลย
โอ้ใช่ใช่ใช่โลภะ
ท่านไม่ใช่คำว่าถ้าขายเป็นทีละบทก็ได้โลโพติแล้วก็มาตรงนี้
ลุปนะปลุปนะสภา
โลโพติก็
อ๋ออ๋ออ๋อ
ลุปนะปลุปนะสภาโวโลโพแล้วก็มาขยายนิทานังก็
ครับ อ่า
นิทานันติแล้วก็นิแล้วก็การนังเลยการนังปัจจโยแบบนี้ได้
โ
แล้วก็กัมมานันติก็
พูดไปแล้ว
แบบนี้เลย
สมุทยายะ
สมุทยาติก็เป็นสมุทยายาติ
ยาติปินดะ
อืม
แล้วก็ปิณฑกรณัตถายะแบบนี้ทีละอันแบบนี้ก็ได้
กรณัตถายะ
แต่ตอนนี้แบบ
อืม
รวมทีเดียวเลย
อ่า
รวม
รวมกล่าวทีเดียวเลย
ไม่ต้องมาแยกให้มันยุ่งยากละ
เอาทีเดียวเลย
แบบนี้ก็คล้ายๆวุตินัยอ่ะอย่างนี้
ครับ
แต่เวลาไขเวลาแปลเนี่ยทำพันนักเรียนก็ไขมานะตรงนี้ต้องไขมาคือวิวริยะวิวรณะตามสนามหลวง
ครับ
บทที่ควรอธิบายกับบทที่ถูกบทที่อธิบายคือตัวหลังนี่แหละ
บทที่อธิบายใช้คำว่าคือ
คำอธิบายคำแปลนั่นแหละเรียกว่าคำอธิบายนี่
คำอธิบาย
เรียกว่าวิวรณะ
วิวรณะ
ตัวนี้เรียกว่าวิวริยะ คำที่ควรอธิบายคำที่ถูกอธิบาย
อธิบาย ครับ
ตัวนี้คำอธิบายเรียกว่าวิวรณะหรือเรียกอย่างหนึ่งเรียกว่าสังวรณนา
วรณนา
คำอธิบายเองสังวรณนา นั่นแหละ
วรณนาวิริยะ
วิวริยะวิวรณะ แต่ตรงนี้ท่านใช้อิเดียโทเข้ามานี่เพื่อจะอธิบายเขาให้มันชัดเจนแต่ข้างหน้านี้ท่านไม่ได้ใส่ไว้แต่ว่าเวลาแปลเราต้องขึ้นมานะแปลโดยพยัญชนะ
ติ
ครับ
อิเตียโทต้องขึ้นมาแน่นอนอยู่แล้ว ถึงใส่ไม่ใส่ท่านไม่ใส่ก็นักเรียนก็ต้องขึ้นมาเอง
ไม่งั้นเปิดไม่ได้ใช่ไหม
ฮะ ก็แปลได้ก็แปลได้ถ้าไม่ใส่ก็แปลได้เนี่ยแห่งบทว่า นี่ ก็แปลได้อยู่แต่ว่าความหมายมันอาจจะยังไม่ชัดเจนเท่าไหร่ใส่เข้ามาจะดีกว่า มันก็แปลได้แบบว่ากรรม แห่งกรรมที่นำไปสู่วัฏฏะ แล้วก็แห่งบทว่า แห่งบทว่ากรรมานังแบบนี้ก็ได้ถ้าไม่ใส่ขึ้นมาเราก็ยังแปลได้อยู่ ถ้าใส่ขึ้นมามันก็ชัดเจนตัวนี้ท่านก็ใส่ให้เลย <coughs> แต่ตัวนี้คำว่าโลโภเนี่ยท่านใส่คำแปลมาให้ด้วยไง นี่ แสดงรูปวิเคราะห์มาให้ด้วยนี่รูปพนะปรุพนะตัวนี้สภาวะสภาพที่โลภแล้วก็โลภอย่างยิ่งอย่างนี้
มีการโลภน้อยโลภใหญ่
โลภอย่างยิ่ง
โอ้ เดี๋ยวนะอะไรนะ
สภาวะ
สภาโวอ่านว่าสภาพ
ในอันมีสภาพที่
อันมีสภาพ
โลภ
โลภ
โลภยิ่ง
และโลภอย่างมาก
และโลภชั่ว
เดี๋ยวนะไออันมันต้นส่วนที่กับอะไรอาจารย์นะ
รูปพนะตัวนั้นยุปัจจัยไง
รูปนะรูปนะ
อ๋อยุวใจอ๋อแล้วก็
ตัวนี้มันลงยะปัจจัยลงยะปัจจัยแปลงยะกับพระเป็นพระแล้วก็ซ้อนพอพานเข้ามาตัวที่ไม่เหมือนกันมาอีกตัวหนึ่ง
ครับ
แปลงยุเป็นอนะก็เป็นรูปพนะแปลว่าความโลภนั่นแหละ
อ่า
ยุตัวนี้ลงในอาจภาวะ แสดงว่าให้เรารู้ว่าโลโภเนี่ย
เป็น
ลง
ที่ยาก
รูปธาตุแล้วก็อะไรปัจจัย
เป็นภาวะสาธารณะเป็น
ภาวะ
ประธาน
รูปธาตุแล้วก็ณปัจจัยที่ลงในอาจ
ภาวะตนะภาวะ
ภาวะ
ภาวะศาสนะตัวนี้แสดงรูปภาวะศาสนะนี้
ครับ
รูปพนะเนี่ยยุปัจจัย
ครับ ครับ
เป็นการแสดงรูปวิเคราะห์ของโลโภโดยอ้อมด้วย
ครับแล้วปะลุพนะเหรอปะบอปะ
ปะตัวนี้ก็ใส่กับปะโลภมากโลภน้อย
ปะแปลว่ามาจากอปาทานน้อยน้อยก็มากนะ
ไม่ใช่ปะอุปสรรค ปะอุปสรรคใส่เข้ามา
ปะอุปสรรค ปะตัวนี้มันมีในอ่านว่ามากเหรออาจารย์
มากได้
โอ
ตัวนี้โลภที่แรกโลภน้อยๆก่อนต่อมาโลภมาก
้ ใช่
แต่นี่เอาทั้งหมดจะไม่ว่าจะโลภน้อยโลภมากทั้งหมดเลยเรียกว่าความโลภหมด
อ๋อคือเอาหมดเลยคือจะรอบน้อยรอบมากเอาหมดเลย
จะโลภ โลภมากโลภน้อยก็เรียกว่าความโลภ
ก็โลภอ๋อครับ
นี่ตัวนี้โลภะมาจาก
รู้ว่าธาตุ
รูปธาตุแล้วก็ณปัจจัย
นะปัจจัยนะ
แสดงว่าณปัจจัยตรงนี้ลงในอาจอะไรศาสนะ ภาวะศาสนะดูตรงนี้
ภาวะศาสนาครับดูจากไหนเอ่ยยูปัจจัย
ยปัจจัยใน ลุพนะเนี่ย
รูปนะ
ปลุพนะเนี่ย ตัวนี้เป็นการแปลคำอธิบายด้วยสภาวะของความโลภเป็นยังไงหนึ่งอธิบายสภาวะของความโลภ
ครับ
แล้วก็วิเคราะห์ด้วย
วิเคราะห์ด้วยแล้วก็บอกสภาวะด้วย
รวมไปเลยแกงโฮะไปเลย
แกงโคตร
<laughs> จบ
แกงโคตรเลยโอ้คุณคุ้นแต่งเลยแกงโคตรแกงโคตร
แกงรวม
แกงเนื้อ
อรหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมสสามิสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนามามิ
อาจริยังนะมามะบันเต